โอ้ Shekary ไม่หลุดเลยคุณผู้ชม เกาะอย่างแน่นเลยนะ
กอดแน่นๆกอดแน่นๆ
แล้วเอ็มตวัดก่อนดิ จิ๊บก่อนดิ
อ่าปึ๊กละ เดี๋ยวนะ หนึ่งปิดเบรกนะปิดเบรกนะ
เออเนี่ย
หนึ่งสองยกยก
โอ้ โอ้ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เย้
เอ็มโทรศัพท์อยู่กระเป๋าวะ
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่าย
เอาข้ามไปเอา
เมียด่ายังมาอยู่ เมียด่ายังมาอยู่
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing
สวัสดีครับนานาสายตกทุกท่านครับผมเอ็มนะฮะจากช่องเมดามาอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราข้ามมาเกาะสีชังเพื่อมาเทสไอเทมตัวใหม่เลยของ Shekary กันของน้ำแบงค์นะครับเพิ่งมาเลยแล้วก็เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยเลย หลายๆร้านเพิ่งวางจำหน่ายแล้วนะครับเพิ่งวางจำหน่ายแล้วล่ะแต่ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผมได้สอยมาก่อนนะครับ
ยังยังไม่วาง
ฮะ
ยังไม่วางเลย
ยังไม่วางเหรอ
ยังไม่วางมีที่บูธที่เดียว
อ่าโอเค ตัวนี้นี่เองนะครับสีสีตัวนี้สอยมาที่ สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้ชื่อของมันก็คือตัว สาม ดี Laser เอ็กซ์ ยู วี Kimura นะครับ เรื่องความสะท้อนแสงนี่ไม่ต้องกลัว ชัดเจนมากนะครับแล้วก็ การเรืองแสงเนี่ยผมว่าตกกลางคืนนี้น่าจะสุดยอดมากเดี๋ยวหาเวลาไปทำคลิปกลางคืนให้ดูก่อนแต่วันนี้มาเล่นงานชายชายฝั่งของเกาะสีชังก่อนดูว่างานกลางวันจะหมานแค่ไหน เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ กับวันนี้นะครับโยที่ใช้วันนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นของ Shekary หมดทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะครับไปนะครับ ขอขอบคุณสถานที่ในการถ่ายทำวันนี้นะครับกับหมายแรกริมทะเลรีสอร์ทนะครับ ห้องพักราคาถูกนะฮะโอ้โหอยู่ใต้เรือเลย หมายสวยมากกลางคืนเปิดไฟสีเขียวให้นะฮะ กลางคืนเปิดไฟเขียวให้แล้วก็หมายเขาเป็นด้านหน้าของเกาะนะ อ่ะ หมายสวยมากอะนะครับราคาห้องพักก็ไม่แพง เดี๋ยวต้องไปกล่อมผบทบก่อน ให้มาพักที่นี่นะครับ ถ้ารวยบาทเต็มก็ที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่หมายสวยมาก นะครับเห็นแล้วน้ำลายสอเลยอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำเพลงไปครับ อ่ะเกี่ยวแล้วครับตัวใหม่เลย body สวยมากนะครับ body สวยมากแล้วก็ใส่ เหมือนกับเวลาโดนแดดเนี่ยจะ มีความระยิบระยับคล้ายๆ Flat Wood อ่ะของคล้ายๆแบบอารมณ์แบบชิมาโน่วิบวับเนี่ย ไปดูกันว่า จะเป็นยังไงนะครับ สีหน้าน่ารับประทานมากอ่ะ น่าจะเป็นอาหารของโปรดอยู่ ไปกัน อากาศยังครึ้มๆอยู่นะฮะตอนเช้าแดดยังไม่มาเลย เราเล่นฝั่งทางด้านหน้าก่อนนะครับเดี๋ยวจะข้ามไปไหมหมายประจำที่อยู่ ส่วนของถ้ำพัง เรามาตรงนี้ก่อนนะครับ ทักทายยุก่อนนะครับสวัสดีครับยุ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่เป็นสุดยอดฝีมือแห่ง เขาเรียกว่า พัทยาเนี่ยต้องยกให้เขานะครับติดอันดับท็อปสิบนะนะผมผมเนี่ยเป็นคนจัดอันดับให้ <laughs> เดี๋ยวตรงนี้มันเงียบนะฮะเดี๋ยวเราข้ามฟากไปก่อนไปหมายประจำที่แถวแถวถ้ำพังดีกว่า ไปดูฝั่งนู้นดีกว่าถ้าตีถ้ามันเกินสิบไม้แล้วมันไม่กัดแสดงว่า มูฟก่อนนะครับอย่าเสียเวลาไปนะครับ ตอนนี้เราข้ามฟากมาถึงถ้ำพังฝั่งทางด้านขวาแล้วนะครับ แต่เราจะสกิดเข้าข้างในก่อนนะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยวันนี้แดดยังไม่ออกครับช่วงเช้ายัง ยังรอแสงนิดหนึ่งอยู่เดี๋ยวคิดว่า น้ำน่าจะขึ้นเต็มที่ประมาณสิบเอ็ดโมงป่ะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวลองดูว่า จะเก็บแต้มได้ไหมฝั่งนี้ บรรยากาศเป็นไงบ้างทองวันนี้
ตอนนี้แดดยังไม่ออกนะครับ แต่ก็เริ่มแล้วแหละ
เออ
แต่เราเราจะรอแดดเพราะเราจะลอง test โยด้วยไงเนี่ย โยแบบนี้มันต้องเจอแดด ถ้ามันลงน้ำแล้วมันจะแวบแวบแวบในน้ำไง
อ่ะโอเคงั้นไปเลยครับ
อ่า เดี๋ยวรอแดดด้วยตอนนี้กำลังจะออกแล้วนะ หลังจากนั้น
เราข้ามฟากมาแล้วนะฮะหมายสวยๆมากวันนี้ครบองค์ประกอบเลยนะครับมาดูกันว่า ฝั่งขวาวันนี้จะเก็บแต้มได้ไหม นะครับน้ำกำลังจะขึ้นละ เริ่มเหนื่อยยังไม่หายเหนื่อยเลยไปกันครับ กิฟของ Shekary ก็มีนะครับกิฟตัวนี้ไม่ต้อง เราสามารถทำเวลาในการปลดกิฟเข้าและออกในการเปลี่ยนโยได้ไวนะครับ ไม่ต้องดึงสลักให้เสียเวลาเห็นไหมฮะก็จะเป็นประมาณนี้ เวลาเกี่ยวเข้าไปก็แค่เพียงแค่หมุนเข้าไปหนึ่งรอบปุ๊บเข้าล็อกทันทีเลยนะครับ ก็น่าจะมีขายตามร้านชั้นนำทั่วไปนะครับ แทบจะทุกร้านมีนะครับไอเทมพวกนี้หาดูกันได้นะครับไปกันครับหมายนี้ ดูระดับความแรงของน้ำก่อนนะครับไปแบบเพียวๆก่อนยังไม่ถ่วงนะครับแป๊บๆหนึ่งถ้าน้ำยังแรงอยู่แป๊บหนึ่งผมจะถ่วงตะกั่วนิดหนึ่ง นะครับทอง
อุ้ย
ทองบอกติดหินโอ้วิ่งปูดปูดเลยครับวิ่งปูดปูดเลย
นี่ไง นี่ว่าหินนะ อือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเกี่ยวเดี๋ยวช่วยเกี่ยว
ขึ้นได้ไหมเอ็มดิ
ไซส์นี้ไม่น่าได้เดี๋ยวเกี่ยวด้วยเดี๋ยวช่วยเกี่ยว
แสดงว่ากระดองนะเมื่อกี้เนาะ
เออใช่มาเอาไม้ใกล้เอาไม้ใกล้
โอ้โห
ต้องช่วยเกี่ยว้
โอ ย เอาละคุณผู้ชม
เย็นนะเย็นนะ
แน่นอยู่มั้งเอ็ม มันต้องมีคู่ไหมแต่มันดึก โอ้โหประสบการณ์เมื่อกี้นะผมคิดว่าจะหินเอ็มคือมันนิ่งนะมันเฉยเลยนะเมื่อกี้นะ
แป๊บนึง
โอ้โห Shekary นะครับผม Shekary ตัวนี้ตัวอะไรนะเอ็มนะเรืองแสงนะ
เดี๋ยวนะ สาม ดี
สาม ดี นะครับจะขึ้นได้ไหมนี่
พอไม้
อือหือ
ปิดหน้าลอกปิดเบรก
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไปเกี่ยวโดนที่เดียวกัน
แน่นเลยปะ
ปิดแน่นเลยยก
ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูก่อน
เดี๋ยวของพี่หลุดโอ้ยโยหลุดแล้วว่ะ
เฮ้ยโยขาดเหรอ
มัดไม่แน่นดิ
โอ้
ดึงไหม
อืมเดี๋ยวรอนะเอ็มกันก็ได้
อ๋อไปแล้วเหรอ
โอ้ Shekary ไม่หลุดเลยคุณผู้ชม เกาะอย่างแน่นเลยนะ
กอดแน่นๆกอดแน่นๆ
แล้วเอ็มตวัดก่อนดิ จึ๊กก่อนดิ
อ่าปึ๊กละเดี๋ยวนะ หนึ่งปิดเบรกนะปิดเบรกนะ
เออหนึ่ง
หนึ่ง
สอง
สองยกยก
โอ้ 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 ใหญ่ใหญ่ใหญ่
เย้
เอ็มโทรศัพท์อยู่กระเป๋าวะ
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่าย
เอาข้ามไปเอา อันนี้อันนี้ของชิลี่ไหมเนี่ย ของเอ็มอ่ะ
ใช่ดิ ทั้งคู่เลย
โอ้ยโลกว่าเนาะ อือหือ
หนึ่งจุดสามอ่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอถ่ายรูปส่งงานก่อนนะครับ
ท้อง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  ท้องไอ้สีดำเมื่อกี้ใช่ว่ะท้อง
ใช่ไหม
ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เออว่าอยู่เดี๋ยวเอ็มมาขึ้นก่อนเลยมา
เฮ้ย
ตัวเดิมไหมเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้เต็มว่ะเต็มชบาว่ะ
อืม มามามาขึ้นนะ
อ่ะพี่ดึงพี่ดึงพี่ดึงเองพี่ดึงเองทองจับ
ขึ้นเลยขึ้นเองเลยเหรอ
เออทองจับคันไว้
โอ้จริงอ่ะ ใจเย็นนะนะเอ็มขวัญถุงเรานะ ให้มันสู้ไปก่อนนะ
โอ้ย
บอกแล้วให้มันสู้ไปก่อน
เอาอีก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  ครับมาแล้วครับพี่ไม่อยากดีใจไว้ก่อนเลย
งัดหน่อยงัดหน่อย
คือใจจะขาดแล้วเนี่ย
เอองัดหน่อยดิ ไอ้ให้มันสู้ก่อนเอ็มให้มันสู้ก่อน
ใช่ไหมเอาให้หมดแรงก่อนนะ
ไม่เป็นไร เอองัดแรงมากเดี๋ยวหลุดอีก มันวิ่งไปก่อน
โอ้ใจมันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างอยู่นะ
โอ้ดูดูทุกคนดู
ทอง
ดูเบลเลอร์เลยนะ
ทอง
ใจเย็นเลย มา
ทองมาเกี่ยว ขอคนละตัวก็ยังดีอ่ะ
เอา
เดี๋ยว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 
เอานี่แหละไอ้ป้าเอ็มบอลมันก่อนนะอย่าเพิ่งนะ
หนึ่งพร้อมยังพร้อม
ยัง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 แป๊บนึง
พร้อมยังหนึ่ง พร้อมยังปิดเบรกหนึ่งสองยก
อ่าเห็นไหม ยังไม่แน่นไง ไอ้ติดของผมวะเนี่ย โอ้ เดี๋ยวเย็นให้มันให้มันมุบก่อนนะเอ็มเนี่ย โอ้โหมันยิงไหวนี่ เดี๋ยวมันสู้ผมก่อนนะเดี๋ยวมันดึงไปอีก เออมันกอดก่อนเอา อืม
พร้อมยัง
จึ๊กเลยนะ
หนึ่งสอง ยก
ยังไม่วิ่งดิ เอา โอ้
ลงได้ไหม
ใจเย็นใจเย็นโอ้ย ใจเย็นนะ
เออเออ
ค่อยๆยกผมยังไม่พร้อม
เหรอ
แล้วเอ็มไปตรงนู้นเลยนะถ้าดึงเสร็จอะไปตรงนู้นเลยเอาเกาะกัน
ตัวนี้ขอนะ
เออเกาะเอาเอาไปเลย
เดี๋ยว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 
ของแกอยู่แล้วตอนเนี้ย โอ้ขวัญถุงไง
โอ้ย
เดี๋ยวให้มันมุมไปก่อน เดี๋ยวเราลอกผมแข็งแล้วมันหลุดอีกเนี่ย
ผมโดดลงเลยได้ไหมไม่ได้ขึ้นไม่ได้
โอ้โหทำไงดีวะเนี่ย ไม่เป็นไรใจเย็น ถ้านายเอ็มเกาะเสร็จแล้วอันนี้ดีกว่าถ้าเกาะเสร็จแล้วอะไม่ต้องยกคันไหมไปดึงสาย
ดึงคู่ใช่ไหม
เออไปดึงคู่เลยดึงสายเลยเดี๋ยวผมจะยกยกอันนี้ช่วย วิ่งไปเอาไอ้สวิงนั่นก็ได้ปะ ที่ไหนมี <laughs> อืม นิดเดียวนะ ไหนนะเอ็ม นี่นี่แป๊บนึง เดี๋ยวผมเอาโยให้เอาจับไว้ก่อนอย่าเพิ่งดึงนะ ปล่อยให้มันสู้ก่อนนะ เดี๋ยวเอาโยให้แป๊บนึง
ทองมีอะไรตักไหมอ่ะ กระติกน้ำได้ไหมอ่ะ กระติกน้ำอ่ะกระติกน้ำพี่อ่ะ
เอาโยแป๊บเดียว ทีนี้เอาตัวของนายเอ็มเป็นตัวหลักเลยนะ คือเกาะให้แน่นเลยนะเป็นตัวหลักเลย เพราะตามผมเนี่ยเดี๋ยวขาดเลยเนี่ย เดี๋ยวขึ้นช่องนี้ก็ได้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าเพิ่งยกนะถ้าเสร็จแล้วให้ผมปิดเบรกก่อนนะ
ประเด็นคือมันไม่
เดี๋ยวไปวัดของผมนะเดี๋ยวหลุดอีก เออนั่นยัง ลองกระชากกันดิเอ็มอะปึ๊กนึงอะ แน่นไหม
อืม
เอ็มมันเดินฉีกอีก
ตอนนี้ผมกับทองก็เก็บมาคนละสองแต้มนะครับแต่เป็นสองแต้มที่ เป็นกระดองไซส์กิโลกว่าเลยบิ๊กๆเลยนะครับ แล้วก็หอมคนละตัวเนาะของผมตัวเล็ก หมายนี้ สรุปผลผมแพ้ทองนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายหมายต่อไปอีกไปฝั่งซ้าย เห็นนะครับพอโดนแดดปุ๊บข้างในก็จะวิบวิบเรืองแสงอยู่ข้างในสะท้อนแสงนะครับ ยิ่งแดดออก action ของสี action ของความเป็นสามมิติ สามดี อ่ะก็แสดงออกมาให้ให้เห็นชัด
เฉิดฉายเต็มที่
นะ นะครับหน้าเป็นตัวเร่งหมึกอย่างดีเลยเดี๋ยวเราจะ ตีนี่สักสองไม้นะครับ ถ้ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็จะย้ายหมายทันทีนะครับ ก็ถือว่าสำหรับหมายนี้วันนี้ก็สวยงาม หมายนี้จบได้สวยงามละนะครับ หนึ่งใหญ่หนึ่งเล็ก นะครับไซส์สวยๆเลย ทองลากเข้ามาให้ทั้งสองตัวเลยนะครับ สองแต้มไป ดูไซส์อาจจะไม่ใหญ่มากโอ้โหดูกระดองตัวนี้ดิ ใหญ่กว่าฝ่ามือ ใหญ่กว่าฝ่ามือยาวเบ้อเร่อเลยนะครับไซส์นี้ เดี๋ยวเราจะ ย้ายไปฝั่งซ้ายกันรับรองหมายนั้นเด็ดมากนะครับเดี๋ยวเราย้ายไปฝั่งนู้นกันนะครับอย่าลืมครับ Shekary สาม ดี เอ็กซ์ ยู วี คิมุระชื่อยาวนิดนึงนะครับเอาเป็นว่า Shekary สาม ดี แล้วกันนะครับทำงานได้ดีอยู่ทำงานได้เยี่ยมเลยล่ะนะครับเดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันเดี๋ยวก็จะไปฝากถังน้ำแข็งให้นาทองการฟ้องผมอะ ใส่ไม่ได้ละมันขวางทางใส่ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นกันไปต่อครับ ผมข้ามมาฝั่งเจ้าคอกกับทองแล้วนะครับลมก็ประมาณนี้เลย ตอนนั้นหลายๆท่านก็อยู่ฝั่งโน้นเล่นเกมปลากันนะครับด้านโน้นก็ ทั้งปลาทั้งหมึกกันอยู่ในร่มนะครับ ส่วนเราสองคนก็ตีกลางแดดกันเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองดูว่าจะเก็บกับเจ้าคอกได้ไหมนะครับลองดูครับ ผมหลบลมมาจากเจ้าคอกนะครับเข้ามาที่ฝั่งท้ายยาติมก่อนจะมาเคาะฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าฝั่งนู้นอะตีไม่ออกเลยลมแรงมากนะครับเดี๋ยวลองดูกับท่ายายติม เวลามีน้อยครับเร่งมือครับ ไปครับ มาแล้วครับ <laughs> ต้องอาศัยวันนี้ต้องอาศัยแบบอันนี้จากทองอ่ะ ในวันที่หาตัวยากๆเงี้ยตามรอยทองตามรอยทอง
อันนี้ขออนุญาตเก็บครับ
ขออนุญาตเก็บนะครับ ขออนุญาตเก็บครับผม ยังพอมีเวลาถึงแม้เวลาจะมีน้อยนะครับ ถ้ามีเวลาเยอะๆนี้สนุกเลยนะเนี่ย ไป ไปต่อครับไปต่อ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับไซส์อาจไม่ใหญ่มากนะครับแต่ยังพอเก็บแต้มได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้อ่ะฝั่งนู้นอ่ะลมแรงมากเอาอะไรไม่ได้เลย จ๊อกคอกจบเลยทำอะไรไม่ได้สักอย่างเลยนะครับนอกจากเล่นเกมปลา หันมาฝั่งนี้มาตบเด็กก่อนนะ <laughs> ไม่งั้นตายแน่ไม่งั้นผมตายแน่นะครับเห็นไหม กัดกัดดีมากนะครับถ้าแดดออกออกอย่างนี้กัดจะได้เลยนะครับ Shekary สาม ดี เอ็กซ์ ยู วี คิมุระ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ยัง ทำงานได้ดี รังแกเด็กไปก่อนช่วงนี้นะครับ ไปต่อครับ ก็เดี๋ยววันนี้ดูสรุปผลงานก่อนผมจะกลับกันแล้วนะครับ วันนี้วันนี้
น้ำวะ
เวลามีน้อยมากจริงๆนะครับ ได้ได้ไม่เท่าไหร่
ดำหมดแล้ว
เคยเป็นกระดองคนละตัวกระทองนะครับ จะประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือก็เป็นตบเด็กนะครับ ก็เอาไปทำซาซิมินะ น่าจะโอเคอยู่นะครับสำหรับวันนี้ฝากกดติดตามมาด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของงานเรือ เดี๋ยวมีบุ๊กไว้เรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมกด subscribe ในช่องเมียด่ายังมาอยู่นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ